สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาดูนะครับสำหรับใครนะครับที่ เจอปัญหานะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับโครงการคนละครึ่งพัดนะครับไม่ใช่โครงการคนละครึ่งเฟส3เฟส4เฟส5นะครับเพราะว่ามันให้มา3ครั้งเลยใช่ไหมแต่ว่ามันเปลี่ยนเฟสไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเฟส3เฟส4เฟส5หรือว่าเฟส2นะครับหรือว่าเฟส1นะครับคนละครึ่งเฟส1ถึงเฟส5เลยมันให้มา5ครั้งแล้วนะครับแต่ทีนี้เขาออกไปแล้วแต่ว่าเราอะลงทะเบียนไม่ทันนะครับสำหรับเขาบอกว่าสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะครับ อันนี้ ยังไม่ดูรูปบอกนะครับเดี๋ยวจะอัดหน้าจอเพื่ออธิบายให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับ เนี่ยครับบอกว่าสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์นะครับ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพัดนะครับเตรียมเช็คสิทธิ์นะครับคงเหลือได้ตั้งแต่วันที่นะครับ21ถึง26ตุลานะครับ2568เวลา 6 โมงครึ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่า เป็นต้นไปนั่นแหละนะครับแล้วก็ที่เว็บไซต์นะครับ www นะครับหรือว่าคนละครึ่งพัด .com นะครับวิธีการทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อเห็นภาพกันเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับทีนี้นะครับเขาบอกว่านะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับโครงการคนละครึ่งนะ ร่วมโครงการนะครับคนละครึ่งพัดนะครับเขาบอกว่าเตรียมเช็คสิทธิ์นะครับคงเหลือได้ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 26 ตุลานะครับเวลา 6 โมงนะครับเป็นต้นไปที่เว็บ www นะครับคนละครึ่งพัดนะครับ .com นะครับและทีนี้นะครับบางคนงงว่า แล้วทีนี้มันบอกว่า <coughs> ขออภัยครับ จำนวนสิทธิ์คงเหลือเนี่ยที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับก็คือ1อันเนี้ยเขาบอกว่าจำนวนสิทธิ์คงเหลือเนี่ย 1,982,527 สิทธิ์นะครับถ้าเราไม่ลงทะเบียนนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่ ลงทะเบียนผ่านแอปเนี่ยเป๋าตังเนี่ยกดผ่าน แบนเนอร์นะครับนี่เห็นไหม แบนเนอร์แล้วก็ ของ โครงการนะครับแล้วก็คนละครึ่งพัดนะครับเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 26 ตุลานะครับเวลา 6 โมงถึง 4 ทุ่มของทุกวันนะครับจนกว่าจะครบสิทธิ์นะครับ เพราะว่าบางทีเห็นบางคนบอกว่า มันลงได้นะครับเพราะว่าผมเห็น น้องคนนี้นะครับเขาลงใน Facebook นะครับน้องคนนี้เขาบอกมาว่ามันลงได้นะครับก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ผมบอกมาวันนี้เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับอันนี้ของน้องเขานะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง นะครับอันนี้ เดี๋ยว ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่รู้มันมีปัญหาหรือเปล่า นะครับอ่ะ เนี่ยครับเขาบอกว่า คุณเนี่ยเห็นไหม คุณจะได้รับสิทธิ์นะครับอ่ะ อันนี้เดี๋ยว คุณจะได้รับสิทธิ์นะครับคนละครึ่งพัดแล้วนะครับจำนวนเงิน 2,000 บาทเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่29 ตุลานะครับคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพัดแล้วผู้ยื่นภาษีนะครับจำนวน 2,400 นะครับเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่29นะครับ ตุลาเลยนะครับโอเค นะครับก็ มาเช็คข้อมูลไปเพียงเท่านี้กันนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเช็คนะครับ <coughs> ผมลืมบอกอีกอย่างเลยนะครับวิธีการเช็คมันต้องทำอย่างไรเพราะว่าบางทีผมไปหาไอ้นี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะครับ ไปที่ www นะครับ www อะไรนะครับ www คนละครึ่งพัดนะครับ พิมพ์ตามนี้ไปเลยนะครับดูตามผมนะ .com ไปนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่15ตุลาคมนะครับถึงวันที่31 258นะครับ จำนวนสิทธิ์นะครับโดยประมาณ20ล้านนะครับ20ล้านสิทธิ์นะครับหรือจนกว่าจะครบนะครับวงเงินสิทธิ์นะครับใน วงเงินนะครับไม่เกิน 44,000 ล้านบาทนะครับ หรือถึงปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันสุดท้ายตั้งแต่วันที่26ตุลาคมนะครับ2568เลยนะครับแล้วแต่ละเกณฑ์นะครับแล้วแต่เกณฑ์นะครับใดจะถึงก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีวิธีบอกนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับกดเข้าไปเลยนะครับปึ้ง เนี่ยใครที่เจอปัญหาแบบนี้ครับเวลาเราจะ เข้าไปใช้สิทธิ์นะครับแต่ว่าลงทะเบียนไม่ได้มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นสีแดงนะครับเขาบอกว่ามีผู้ลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์ใช่ไหมครบตามวงเงินสิทธิ์แล้วนะครับลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังกดผ่านแบนเนอร์นะครับของโครงการคนละครึ่งพัดนะครับเท่านั้นนะครับแล้วตั้งแต่วันที่20ถึง26ตุลานะครับเวลา6โมงถึง4ทุ่มของทุกวันนะครับจน4ทุ่มเลยนะครับ จนกว่าจะครบจำนวนสิทธิ์นะครับหรือครบวงเงินนะครับงบประมาณของโครงการเขานะครับเราสามารถเช็คได้เลยนะครับการสแกนจ่ายผ่านโครงการนะผมแนะนำว่าต้องมีการสแกนซื้อของด้วยนะแล้วก็บริการจริงตรงตามมูลค่าที่สแกนจ่ายนะครับไม่อนุญาตให้ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับหรือแลกรับสินค้าได้นะครับ บริการคืน เป็นเงินสดนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีใดนะครับ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับโอเค นะครับอันนี้ ที่ผมไปเอารูปมาอันนี้จะเป็นของป้าของผมนะครับที่ เขาส่งมานะครับเขาบอกว่าจำนวนสิทธิ์เนี่ย คงเหลือเนี่ย1,982,527 บาทเอ้ย2,000เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ1 แสนเอ้ย1,982,527 สิทธิ์นะครับแสดงว่ามันเต็มแล้วนะครับที่ผมไปเช็คมานะครับ โอเคเนาะคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับโอเคไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเจอกันอีกต่อไปนะครับท่านผู้ชมโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ